โทมัสสึ PC 120เก่านอกนะฮะตัวนี้ เก็บงานหินครับวันนี้มากบสระ มาหลังเขานะ มองเห็นไหมหลังเขาพนมรุ้ง แต่ผมก็มาที่หลังเขานะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง นิดภาษารถดำซิ่งฮะรถแต่งซิ่งแต่งสวยนะ ว่าจะเป็นรถแมคโครรถเกี่ยวข้าวรถตรงรถไถนะฮะ วันนี้ก็ มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปนะฮะ ไปอยู่กับเจ้า PC 120นะน่าจะเป็นรุ่น6นะเก่านอกตัวนี้ ตัวนี้น่าจะทำกล่องมานะดูควันไหลมาก <laughs> เราเล่นนะฮะ เก็บงานหินครับวันนี้ก็พากันมาขนหินนะฮะ มากับทีมงาน ต้อมเอ๋ยใจเย็นนะฮะครับ อะไรนะ หมอตาลนะ หมอตาลนะหมอความนะ กับต่อแต้มนะ ต่อแต้มมิวสิกเหรอ ต่อ
ว่าจะไปลบจงอางไปเก็บสีฮัตซีให้ของทิ้งจงอางข้างใน
วันนี้ก็มากัน4ชีวิตนะ ก็ตกเย็นนะเลิกงานประมาณ5 โมงเย็นก็พากันแคะขี้ดินนะอัดจาระบี แล้วก็กินน้ำลำไยนะ กินน้ำลำไยอ่ะ
ติดแล้วพี่ทำพี่จับ พี่ทำที่ชักคอกนั่นน่ะ
ทำไม
นี่ไม่มีดินนะครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมันก็หาย
อ๋อ
ไม่มีดินสักเม็ดเลยไม่ต้องแซะ
วันนี้สะอาดมากเลยเนี่ยแค่ดูพื้นเขาว่ะเนี่ยเกลี้ยงเกลาเหมือนเคลือบน้ำยาแว็กเลยว่ะ
ฝาข้างเสมอฝาข้างมันเสมอ ฝาข้างมันเสมอฝาข้างเรามันเป็นเฉียงเข้าไปไงฝาข้างมันเสมอ
อ๋อ
อ๋อเบาของมึงเบาลงไปว่ะ
ของกูมันจะปิดเฉียงอย่างนี้
อันนี้รุ่น
อ๋อ
ไอ้นี่มันจะเป็นปิดตรงไง
ใหม่เนาะ
อืม
มันเป็นพับตรงมาเลยไงอันนี้มันจะเป็นเอามาเชื่อมปิดทีหลัง
ไม่ใช่พับจีเหรอ พับจีเหรอ อะไร <laughs> เอากระทำวะ
ทีนี้คนเหนียว
อันนี้พี่ต้มก็40เที่ยวเนาะเนาะ39 39 40
ก็จะไปเอาอีกเที่ยวหนึ่งให้ยัง
40 2 พัน
พี่ตาเนี่ย40นะนี่ไม่ใช่ธรรมดา
39
ฝั่งนี้ 40ฝั่งนั้นไม่ต้องพูดถึงนะ
9
เนี่ยมาครึ่งวันเหมือนวิ่งมางานบ้านกวดทั้งวันอ่ะ
ใช่
วันนี้ก็มาช่วยน้องๆนะฮะพอดี
พี่มันกดก็ถ้าพี่ไม่กดก็19เที่ยวเหมือนเดิมแหละ
พรุ่งนี้ติดภารกิจ
เดี๋ยวอยากทำยูทูบอยากได้ตังค์ไหมไม่ต้องไปทำเลย
บรรยากาศยามเย็นนะฮะหลังเลิกงานนะ ตาลหมอความกับต้มเอ๋ยใจเย็นกำลังเจรจาอยู่
ตัวอ่ะ
พอไหมแค่นั้นน่ะ
ผมเอาแค่แต้มคนเดียวแล้ว
เหนียว
ไม่แกไม่อยู่พรุ่งนี้แกไปวิ่งอยู่
อยู่กับต่อแต้มดัมซิ่งนะ มากัน4 คันฮะ ของ หมอตาลก็ต้อมเอ๋ยนะแล้วก็นิด บานศาสตร์นะ ใครๆก็ไม่รู้จัก <laughs> อยากคุย แล้วก็ต่อแต้มน้ำซิ่งฮะ ตกเย็นนะก็ เช็ครถทำความสะอาด บรรยากาศยามเย็นนะฮะ ประมาณ 17 นาฬิกากว่าๆหลังเลิกงานก็ ดูรถดูแลรถของเจ้าของนะแต่ละคันนะ มาดูฮีโน่อัน3 คันนะ น่าจะเป็นเขตเดียวกันนะแถวแถวชุมพลบุรีนะฮะดูสัญลักษณ์นะธงชาติอังกฤษนะ แต่เจ้ามิซูนี่ก็น่าจะเป็น ของอู่สวนศักดิ์นะ ม่วงเหลือบน้ำเงินนะเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วนะฮะ เทอร์โบ240อย่างสวยฮะกลางคืนเนี่ยเป็น2 สี3 สี4 สีเลย เป็นสัญลักษณ์ไอ้ตรง จงอางไม่ต้องพูดถึงนะว่าอยู่ไหนนะฮะชุมพลบุรีนะฮะล้วนๆนะฮะทั้ง3 คัน แต่ก็โอเคอยู่นะ ใช้งานปกตินะยังไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ พี่น้องสนใจก็เข้าไปเลือกไปชมได้นะฮะที่ชุมพลบุรีนะฮะ อันนี้ไม่ได้จอดขายนะ อันนี้จอดหลังเลิกงานนะฮะ ก็เลือกดูพิจารณาเอานะฮะว่าจะเอาแบบไหนชอบแบบไหน ไปเลือกดูฮะแถวแถวชลบุรีชุมพลบุรีนะฮะ สุรินทร์ แยกทางผ่านฮะ รถเยอะมากโซนนู้นนะฮะ ก็ไปสอบถามดูฮะมีหลายราคา แต่งแบบไหนชอบแบบไหน ก็เลือกดูนะฮะ วันนี้ก็มาขนหินนะฮะ เปิดฤดูกาลนะเที่ยวแรกของปีนะขนหินเจองานหิน สภาพก็ โอ้ยพระเจ้า ใครเอาเขี้ยวมาขูดอะไรเล่นของเราเนี่ยแหวงมาแล้ว
ใส่กระบะจนไฟแลบอ่ะ
มาเดี๋ยว มาดูของพี่ต้อมนะ พี่ต้อมเนี่ยเป็นรูเลย
โอ้อันนี้ผ่านประสบการณ์โชคโชน
โอ้ระแหงเลยอ่ะ น่าจะไม่ได้ใส่ระแนงหรอมั้งก็เลย ไม่
ในหนังไม่ใส่น่าจะใส่แค่นั้นได้
ได้ใส่ไม่ได้ใส่แล้ว โอเค โอเค ซื้อไม่ใช้งานนะ ไม่ใช่รถเก๋งนะ
โอ้ดูกระบะผมกับกระบะพี่มันคนละทรงคนละยาวคนละ ความใหญ่มันคนละอย่างกันดูอ่ะ
เออว่ะอันนี้มันดูกว้างกว่าว่ะ ค่ำแล้ว มืดแล้วมองอะไรไม่เห็นแล้ว
โอ้ยไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็
จะเข้าไปบอกไหมเข้าไปบอกไหมกระบะน่ะ
เดี๋ยวจันคลิปหน้านะ ไม่รู้จะได้มาอีกหรือเปล่าไม่รู้ นะมาเลยเขาไม่ให้มาเนาะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
เอามา เอาไม่มาพี่ก็โทรมา